Diggy diggy bum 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 bum. Diggy diggy bum bum.
สวัสดีค่ะ เซ้นซ์ การช่างค่ะ ส่งมอบงานหลังคาตู้ทึบความสูงสองเมตรสิบวัดจากพื้นกระบะนะคะ คันนี้เป็นหลังคาทรงสี่เหลี่ยมดัดตีนเสาปกตินะคะ ภายในคันนี้กุด้วยไม้อัดด้านในกันกระแทกค่ะ ปกติในหนึ่งชุดนะคะ หลังคาของเราจะกุไม้อัดให้ที่ด้านซ้ายขวาแล้วก็ประตูท้ายแล้วก็แผ่น slope หน้าค่ะ แต่คันนี้ลูกค้าสั่งกุไม้อัดด้านบนหลังคาเพิ่มแล้วก็แผ่นต่อแล้วก็หลังห้องโดยสารค่ะ ลูกค้าท่านใดมีแผนจะทำหลังคาแบบไหนก็ปรึกษาสอบถามเข้ามาที่เซ้นซ์ การช่างได้นะคะ ทุกชิ้นงานของเรามีรับประกันน้ำรั่วซึมให้หลังการขายค่ะ อลูมิเนียมทุกแผ่นของที่ร้านถ้าตัว standard จะเป็นเบอร์ ยี่สิบสาม หนา ศูนย์จุดหก มิลเต็มทุกแผ่น ไม่มีการผสมอลูมิเนียมเบอร์บางให้ลูกค้านะคะ ขอฝากผลงานสวยๆของทางร้านไว้ด้วยค่ะ ขอขอบพระคุณลูกค้ามากๆค่ะ